ต้นออมมณี หรือว่าเรียกกันว่าต้นเงินไหลมานะครับ ต้นไม้ตระกูลออมเนี่ยหรือว่าซิงโกเนียมเนี่ยมีถิ่นกำเนิดในทวีปอเมริกาใต้ ก็จะมีออมหลายแบบเลยนะครับ ตั้งแต่ออมนาค ออมทรัพย์ ออมเงิน ออมทอง ออมชมพู ออมเพชร ออมพลอย สารพัดออมเลยครับ ต้นออมเนี่ยเป็นพันไม้เลื้อย เป็นพันไม้เลื้อยชนิดบอนนะครับสำหรับสรรพคุณของต้นออมมณีเนี่ยก็มีอยู่ 3 จำพวกใหญ่ๆเลย ได้แก่ 1 เป็นไม้ประดับ ซึ่งมีสีสันค่อนข้างจะสวยงามนะครับ ดูแล้วก็เป็นไม้ด่าง เป็นที่นิยมชมชอบสำหรับนักสะสมไม้ด่างในปัจจุบัน ใครอยากฟังต่อผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ในคอมเมนต์ รบกวนกดตามไปฟังได้